ไอ้ลูกหมานี่ ใจเย็นๆไว้ ก่อนเริ่มฝึกข้าขออธิบายก่อนว่าออร่าคืออะไร ออร่า ออร่าเป็นหน่วยย่อยของมานาอีกที เป็นรูปแบบของมานาที่เหล่าอัศวินใช้กัน ถ้านักเวทสามารถใช้มานาโดยกักเก็บมันไว้ในรูปของก้อนพลังแล้วก็ อัศวินก็คงเรียกได้ว่าสามารถกักเก็บมานาไว้ในร่างกายได้ ชายผู้ที่บุกเบิกการใช้ออร่าครั้งแรกมีนามว่า เอ็มเพอเรอร์ อเล็กซานเดอร์ ต่างจากนักเวทที่กักเก็บมานาภายในสิ่งของ เขาเป็นคนแรกที่คิดค้นว่าการกักเก็บมานาไว้ในร่างกายสามารถเพิ่มความสามารถทางกายภาพได้ การใช้ออร่าเริ่มต้นมาจากการปะทุของมานาในร่างกาย ในขณะที่มานานั้นโดยปกติแล้วจะกระจายอยู่ทั่วร่างกาย แต่ก็เป็นไปได้ที่จะรวบรวมมันไว้จุดๆเดียวแล้วระเบิดมันออกมา แต่ว่ารู้ประวัติของมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร มีมีน้อยคนนักที่จะสามารถใช้มานาแบบนี้ได้ ประมาณหนึ่งจากพันคนจะเลือกเส้นทางของอัศวินออร่า และประมาณหนึ่งจากหมื่นคนเท่านั้นจะเลือกทางแห่งเวทมนต์ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการทดสอบความเข้ากันของมานาจึงสำคัญที่สุด สิ่งหนึ่งที่อัศวินออร่าต้องมีเป็นอย่างน้อยก็คือความสามารถในการรับรู้มานา ส่วนใหญ่ก็พลาดกันตรงนี้แหละ ในกรณีของข้าถึงแม้ข้าจะใช้เวลาถึงครึ่งปีในการรับรู้ถึงมานาได้ แต่บางคนก็ต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งปีเลย ตรงนี้แหละพรสวรรค์โดยกำเนิดจะมีผลอย่างมาก งั้นมาเริ่มจากการรับรู้มานากันก่อนเลย ช่วยอธิบายกลไกของมันให้ข้าฟังจะได้หรือเปล่า ได้สิ โรแมนดิมิทรี เขาคงได้ใจมากแน่ๆ จากที่เพิ่งจะชนะข้าไป แต่เสียใจด้วย เพราะมันจะไม่ง่ายอย่างที่เจ้าคิดหรอกนะ เพราะพรสวรรค์ในวิชาดาบกับมานาน่ะมันคนละอย่างกัน อีกเดี๋ยวเจ้าก็จะได้เห็นความโหดร้ายของโลกความเป็นจริงแล้ว การฝึกในครั้งนี้มันช่างไร้ความหมาย ก็ในเมื่อข้ารู้วิธีรับรู้มานาตั้งแต่แรกแล้ว ต้องขอบคุณเวทปีศาจสวรรค์ที่ทำให้ข้าสามารถกักเก็บมานาไว้ได้ ถึงแม้มันจะน้อยนิดก็ตาม เพียงแต่ว่า ถ้าข้าเอาแต่ทำตามสิ่งที่ข้ารู้เพียงอย่างเดียว มันก็อาจจะนำพาข้าไปสู่ความเสื่อมถอยได้ ถึงแม้ข้าจะไม่เข้าใจเหตุผลของสิ่งนี้ก็ตาม แต่ข้าก็ต้องเรียนรู้มันไปก่อน เพ่งกับการหายใจเป็นจังหวะและทำสมาธิไว้ พยายามรับรู้ถึงทุกสิ่งที่กระทบตัวเจ้า เมื่อเจ้าดึงออร่าออกมาใช้ได้เมื่อไหร่ นั่นจะเป็นหลักฐานว่าเจ้าได้เป็นอัศวินออร่าหนึ่งดาวเรียบร้อยแล้ว การดึงออร่าออกมาใช้นั้นทำได้หลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็นการเคลือบดาบของเจ้าไว้ หรือเคลือบมันด้วยร่างกายเจ้าเอง จะทำให้เกิดการปะทุของพลัง ปเป็นไปไม่ได้ เขา เขาดึงออร่าออกมาใช้ได้แล้ว นั่นคือสิ่งที่คิดไว้ ว่าการใช้คิของคนพวกนี้มันช่างไร้ประสิทธิภาพสิ้นดี คิในโลกมูลินจะสามารถขจัดของเสียออกจากร่างกายได้ เพื่อที่จะได้กักเก็บคิไว้ในร่างกาย แต่ว่าในโลกนี้มันต่างออกไป ในขณะที่รวบรวมมานาไว้และหวังให้มันกระจายไปทั่วร่างกาย แต่พวกเขาไม่ควบคุมมันเลยแม้แต่น้อย ถ้าคิในโลกมูลินมันเบาบางแต่แข็งแกร่งแล้วก็ มานาของที่นี่ก็คงจะหนาแน่นแต่ช่างอ่อนแอ ส่งผลทำให้มานารั่วออกจากร่างกายง่ายขึ้น ถ้าให้เปรียบเทียบการใช้ออร่าของที่นี่ก็เหมือนกับวิชาภายนอกของมูลิน ในขณะที่วิชาภายนอกจะใช้ในการเสริมความแข็งแกร่งของร่างกาย แต่มันก็แค่ภายนอกเท่านั้น และจะไม่ช่วยในการกักเก็บมานา การที่พวกเขาระเบิดมานาที่กักเก็บเอาไว้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้มันไร้ประสิทธิภาพ ด้วยวิธีนี้ ข้าจะถึงจุดสูงสุดไม่ได้แน่ แม้จะใช้เวลาเป็นร้อยปีก็ตาม อะไรกัน เจ้าทำมันได้ยังไงกัน เมื่อกี้มันออร่างั้นเหรอ เจ้าเองก็น่าจะดูออกนี่นะ ข้าถึงถามเจ้าไง ข้าใช้เวลาเป็นปีเพื่อที่จะสามารถดึงออร่าออกมาใช้ได้ บอกความจริงมาซะ บอกข้ามาสิว่าเจ้าเสแสร้งทำเป็นไม่รู้วิธีใช้มานามาตลอด ใช่แล้ว ข้าเข้าใจทุกอย่างแล้ว มันแปลกตั้งแต่ที่ข้าพ่ายแพ้ให้กับเจ้าแล้ว ถ้าเจ้าทำได้ถึงขนาดนี้ แล้วทำไมเมื่อสองปีก่อนเจ้าถึง เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ที่ข้าซ่อนพลังเอาไว้งั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกันเล่า ข้าใช้เวลาถึงสิบปีเพื่อที่จะได้เป็นอัศวินออร่าสองดาว ฮ่า อะไรมันน่าขำกัน นั่นก็เพราะว่า เจ้าหัวเราะให้กับความพยายามของข้างั้นเหรอ ข้าขอถามอะไรเจ้าอย่าง ในระหว่างที่เจ้ากำลังไต่เต้าถึงเป้าหมายนั้น เจ้าเคยตั้งข้อสงสัยกับวิธีการฝึกของเจ้าหรือเปล่า นี่เจ้า เจ้ากำลังจะบอกอะไรกับข้า มันก็ปกติที่คนจะมองข้ามสิ่งนี้ไป ความจริงที่ว่าวิธีการฝึกที่เก่าคร่ำเครือนั้นเป็นทางเดียวสู่ความสำเร็จ ระหว่างที่ข้ากำลังเรียนรู้ออร่าจากเจ้า ข้าก็คิดได้ ข้าสงสัยว่าทำไมผู้คนถึงยึดติดกับวิธีการฝึกนี้นัก ทั้งที่มันชัดเจนขนาดนี้ เป็นเพราะพวกเขาไม่รู้จริงๆ หรือว่า เจ้าศรัทธาในตัวกัปตันโจนาธานมากเกินไปนะ เหตุผลก็ง่ายๆ เพราะสอนอย่างนั้นมันง่ายกว่ายังไงล่ะ พวกเขาคิดเพียงแค่ว่าถ้าสอนสิ่งที่ตนได้เคยร่ำเรียนไปนั้น มันก็จะไม่มีอะไรให้ติหรือผิดอะไร ข้าไม่ได้หัวเราะให้กับความพยายามตลอดสิบปีของเจ้า แต่ตลอดสิบปีที่ผ่านมานั้น การที่เจ้าไม่เคยตั้งข้อสงสัยกับวิธีฝึกนั้นต่างหากข้าจึงหัวเราะออกมา บนโลกนี้ไม่มีคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดหรอก ถึงแม้วิธีที่เจ้าตัดสินใจจะเลือกเดินนั้น จะเกิดขึ้นจากความกังวลที่คนเพียงคนเดียวมีให้กับผู้สำเร็จวิชาของเขาก็ตาม ความกังวลนั้นแหละ คือสิ่งที่จะทำให้เกิดความล้มเหลวในชีวิต จงเผชิญหน้ากับปัญหาเมื่อเจอกับความล้มเหลว เมื่อเจ้าได้พบเจอกับคำวิจารณ์ของคนรอบข้างและความสิ้นหวังของตัวเอง เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นหนทางเดียวเท่านั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ข้าละทิ้งคำสอนของพ่อข้าและเดินตามทางของข้าเองยังไงล่ะ ฝึกกันพอแค่นี้ดีกว่า งั้นก็ บอกข้ามาสิ จากนี้ไปข้าควรทำอย่างไรดี เจ้าคิดจะสู้ต่ออีกงั้นเหรอ ไม่ละข้าขอยอมรับความพ่ายแพ้ นิกายเลือดอสูรจะขอติดตามแบล็กจุนฮยอกแห่งนิกายปีศาจสวรรค์ ช้าก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้พบคนที่แข็งแกร่งอย่างเจ้า ข้าจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะแข็งแกร่งเหมือนกับเจ้ากัน ข้าขออุทิศร่างกายนี้ของข้าให้กับเจ้า ถ้าข้าแข็งแกร่งขึ้นก็จะมีแต่สร้างประโยชน์ให้กับเราทั้งสองคน ฉะนั้นช่วยบอกข้าที จากนี้ไปข้าควรทำอย่างไรดี ถึงกับทิ้งศักดิ์ศรีตนเองไป น่าสนใจดีนี่